วันนี้เราก็ไปเที่ยวบางกระเจ้า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการกันครับ โดยเราข้ามจากท่าเรือวัดบางนานอก ข้ามไปวัดบางน้ำผึ้งนอก ฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็มาถึงฝั่งวัดบางน้ำผึ้งนอกนะครับ ก็ถ่ายรูปหมู่ด้วยกันครับ มีประมาณ สี่สิบสี่ คนครับ หลังจากนั้นเราก็ปั่นไปทางทางปูนนะครับ ออกไปทางซ้ายมือก็จะเจออุ่นใจริเวอร์ไซด์ก็เป็นอุ่นใจร้านคาเฟ่นะครับ อยู่ริมน้ำเลยครับ บรรยากาศดีครับ วิวสวย เอาตั้งท่าที่ไหนดีร้านชื่ออะไรนะ อุ่นใจริเวอร์ไซด์คาเฟ่นะ โอเค อันนี้เจ้าของร้านเหรอ <laughs> มันนั่งกิน เออ ตรงนี้ชิวๆนะ ชมบรรยากาศตรงนี้เป็นสวนเหรอเป็นอะไรเนี่ย โอ้สวนมะพร้าว อ๋อ อ๋อปลูกไอ้นั่นไอ้นั่นแหละ
เมื่อกี้เห็นอาจารย์ไปไหนอาจารย์ไก่อะ
หรือว่าเขากลัวว่าฮะเขาอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นท่านดักรอตรงนั้น
ใช่เขามาด้วย
มาด้วยใช่ไหมไม่ไม่เห็น
เออ
ไม่คนนี้ได้รูปเยอะนะเพราะว่ากล้องตลอดเวลา
นี่เป็นยูทูบเบอร์ใหญ่นี่ต้องทำท่าแบบนี้ด้วยเหรอต้องทำท่าย่องๆอย่างนี้ด้วยเหรออ้าวไม่ได้มองเลย
มีกล้องด้วยอ่ะ
วิดีโอหรือกล้องคะ
วิดีโอ
วิดีโอ
ผมเห็นเขาชงแล้วช้า
เอา
ไปดูว่า
เชื่อแล้วทำไมถึงเล่า <laughs>
ฟังบรรยายแล้วนี่ อ่ะอย่านุ้ยขอตีโค้งระวังนุ้ยนิดนึงนุ้ยจะตีโค้งระวังเอาขึ้นก่อน
Morning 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 หลังจากผ่านสวนแล้วเราก็มาเยี่ยมชมวัด บางกระสอบนะครับ ก็มีพระพุทธรูปสวยงามพอสมควรครับ ออกจากสวนแล้วก็เจอดีเลยครับ มียางรั่วเกิดขึ้นแล้วครับ ก็ปะกันไปครับ หลังจากทานข้าวกลางวันที่ร้านบังเดชเป็นข้าวหมกไก่นะครับ ก็มา วัด ที่มีพระพุทธรูปสวยงามมากก็คือวัด ไพชยนต์เสพราชวรวิหารครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปชมวัดท่าขาม ซึ่งวัดนี้ก็จะมีอาคารที่แสดงแสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมภาพวาด ที่เรียกว่าอายุเก่าแก่กว่าร้อยปีแล้วครับ ไปชมกันครับ จากนั้นเราก็ไปกราบไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมครับ จากนั้นเราก็ไปชมสวนส้มของลุงจิตนะครับ เป็นสวนส้มบางมด ซึ่ง เรียกว่าหาน้อยมากแล้วครับ สวนส้มบางมดนี่ มีน้อยมากแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับโดยผ่าน เส้นเลียบคลองบางมดนะครับก็เป็นทางปูนเล็กๆ ก็ ระหว่างทางก็สวยงามครับ มีภาพวาดอะไรต่างๆ สวยงามครับ ครับ ขอบคุณครับ เราก็พักทานส้มบางมดครับ ส้มบางมด ผมกำลัง record อยู่นะ นี่ทีม
บอก กำลังถือ
เคหะ นี่ นี่นี่ นี่
แบบเล็กไปหน่อยเนาะ
อ่า
เล็กไปหน่อยเนาะ อ๋อไอ้เนี่ยเขามีกล้องหน้ารถ ตั้งเวลาปะคะ อ๋อเนี่ยก็จะตั้งเวลาหันมาเร็ว
อ้าวนี่ทีมของอะไรนะการเคหะใช่ไหมครับ
มา
มาจากไหนครับบางกะปิตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
บางมดค่ะเรียบคลองบางมดค่ะ
บางมดนะครับ
บางมดนะ
นี่เจ้าถิ่นที่นี่นะครับพี่ตุ๊กเจ้าถิ่นที่นี่นะครับ
นี่ส้มบางมดนะ ยังมีส้มเหลือให้ทานอยู่นะคะ
วันนี้มาเยือนบางมดเต็ม
นี่ครับ เย้
แต่ลุงก็บอกว่าที่ที่ที่ปลูกต่อไม่ได้เพราะน้ำเสีย ไม่มีใครแก้น้ำเสีย น้ำน้ำไม่มีใครแก้
โอ้จิตรกรรมฝาผนังนะ
ที่เผาเองเลยเนี่ยลายนี้ไม่มีหรอก
รูปในหลวงเยอะนี่
ใช่
รูปในหลวงเยอะรูปนี้โอ้โห
ให้ให้เด็กออกแบบแล้ว เรียนเซรามิกนะ
ตรงมา ใช่ โอ้คนวาดก็เก่งนะเหมือนเลย
นักเรียนด้วยครูด้วยเนี่ยเหมือน
เรื่องนี้
เตาเท่ากับเตาเผานี่ใช้ประโยชน์เต็มที่
อันนี้ยอดฮิตอันนี้ยอดฮิตเลย
เหมือน เออ แล้วก็อันนี้เหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายเอาไปซะละ จะถ่ายซะหน่อย สองสาวขึ้นไปเลย จะได้อยู่ในอยู่ในกล้อง ที่ตอนนี้ record อยู่
ดีจังค่ะ
record อยู่ ร้านค้าชุมชน โอ้ย่านนี้มีศิลปะ ภาพถ่ายเยอะนะ ไม่ใช่ภาพถ่ายภาพวาด ชุมชนบางมดนะครับ
จอดก็ไม่ซื้อจอดซื้อหน่อยสิเนี่ย
นี่อะไรครับอ๋อขายขนมแล้วอ๋อ <laughs> ไม่ขึ้นใช่ไหม ชันไปนะ เออ
ส้มที่ยังเหลือนะ ที่ที่ซื้อส้มเนาะ แจกแล้ว เมื่อกี้นี้นะคะส้มจากพี่นี่นะคะ
ขากลับเราก็มาแวะที่ M Cafe ฮะนี่เป็นดอกไม้หน้าร้าน M Cafe นะครับ ร้านนี้ก็จะมีพวกโมเดลหุ่นอะไรต่างๆให้โชว์ให้ดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกันเดินทางกลับก็ข้ามมาเส้นเดิมครับที่ ท่าเรือวัดบางน้ำพึ่งนอกแล้วก็ข้ามมาฝั่ง กรุงเทพก็คือที่วัดบางนานอกนั่นเองละครับสวัสดีนะครับหวังว่าคงสนุกสนานกันครับไว้ติดตามทริปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ